ตำบลนี้อยู่อำเภออะไรในสงขลาครับ
อำเภอหาดใหญ่
อำเภอหาดใหญ่ใช่ไหมตำบลรัตภูมิ
อ่า
ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์
ควนเนียงครับวีดครับควนเนียงไปทางไหน
ไม่รู้
นาหม่อม หัวเราะแปลว่ารู้เลยนี่ง่าย
ไม่รู้
ไม่รู้คุณเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลา อำเภอสิงหนคร
สิงหนครนาหม่อม
เดาเดา ขอเดาหน่อย
อำเภอนาหม่อม ต่อไป
ไม่
น้ำน้อยเคยผ่านไหม
ทางไปสงขลาใช่ไหม
เอออำเภออะไร
ไม่รู้อำเภอเมือง
อำเภอเมืองสงขลา หาดใหญ่ครับพี่ อำเภอเอ้ยตำบลเกาะยอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เออเมืองสงขลา
ไม่ใช่ทำไมมั่นใจอ่ะ
ไม่รู้เดาเอา
เดาเอาอีก
ได้ตั้งหนึ่งข้อ